วันที่ 1 กรกฎาคม 2567 อาจารย์ Wichit Dittaprasop นายธนชัยใจกล้า นายพงษ์วิสิทธิ์ศรีบุญไทย อาจารย์อมร พู่กัน พร้อมผู้ร่วมอุดมการณ์ ได้ยื่นเตรียมขอจัดตั้งพรรคการเมือง ชื่อพรรคการเมืองอยู่ระหว่างนายทะเบียนพรรคการเมืองตรวจสอบ หวังจะเป็นพรรคการเมืองขนาดกลาง เป็นตัวแปรในการจัดตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้งครั้งหน้า Wichit Dittaprasop รายงานจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ